สวัสดีครับพบกับผม Blink Blink Drive ครับผมวันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง Tesla Cortex นะครับหรือว่า Super Computer Cluster ที่อยู่ในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Gigafactory Texas เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันถูกใช้งานเพื่อเทรนอะไร และทำไมอีลอนถึงมั่นใจในการเอาเงินไปลงทุนกับโปรเจกต์นี้มหาศาลขนาดนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ Tesla Cortex เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเทรน Full Self Driving เอ ไอ นะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานขับเคลื่อนอัตโนมัติผ่าน Full Self Driving และอีกอันหนึ่งก็คือหุ่นยนต์ Optimus ก็คือหุ่นยนต์ที่จะทำงานในโรงงานภายในปีหน้าครับ หุ่นยนต์พวกนี้ก็จะมาทำงานพวกแบบหยิบแบตในโรงงาน หรือว่าทำงานแทนมนุษย์ในโรงงานในพื้นที่ที่เสี่ยงที่อาจจะมีความอันตรายสูง รวมไปถึงจะมาทดแทนคนในอนาคตนะครับ เพราะว่าผมเคยพูดไปละในคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์จะมาแทนที่มนุษย์ มันแทนที่อยู่แล้วล่ะครับ ในแง่ของเถ้าแก่เขามองเราว่าพนักงานคือต้นทุน ต้นทุนที่เกิดขึ้นทุกเดือนด้วย ผมจะไม่เจาะลึกเรื่องนี้เราไปคุยกันในในคลิปนั้นได้ แต่ผมจะสรุปว่าข้อมูลจากคลิปที่ผมเคยคุยไปเรื่องหุ่นยนต์มาแทนที่คนนั้นนะก็คือว่าพนักงานเนี่ยเขามองเห็นพนักงานเป็นเป็นเหมือนกับต้นทุนของบริษัทที่จะต้องมีการจ่ายออกไปทุกเดือน มันจะดีกว่าไหมถ้าเราจะสามารถซื้อเครื่องจักรมาทดแทนคนได้นะครับ ในสมัยก่อนก็จะมีการซื้อเครื่องจักรหรือ robot arm มาทดแทนคน แต่ไม่สามารถทดแทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผ่านมา ก็จะเป็นการใช้เครื่องจักรในการออกเหล็กหรืออะไรส่วนใหญ่นะครับ ส่วนงานปานีตที่ยังต้องใช้มือคนเนี่ยก็ยังต้องใช้คนอยู่ จนมาถึงยุคของ Humanoid นะครับ Humanoid Robot ก็อาจจะมาแทนที่คนมากขึ้นในอนาคต แต่ถามว่ามันจะแทนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมตอบว่ามันยังไม่ไม่น่าจะเป็นภาพรวมที่สามารถทำได้ภายใน สิบ ปีนี้นะครับ ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยอาจจะมีคนทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ในปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้น จนเรารู้สึกว่าตื่นเช้ามาเราต้องอยู่กับหุ่นยนต์ประมาณ สี่ห้า ตัวเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละในคลิปนี้ก็ไปชมกันได้นะครับ โปรเจกต์นี้มีมูลค่าการลงทุนเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะคำนวณการลงทุนเนี่ยก็ไม่ยากหรอก เพราะว่าอีลอนเขาก็พิมพ์ใน Twitter อยู่แล้วเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขามีการลงทุน เอช หนึ่งร้อย กับ เอช สองร้อย เนี่ยประมาณ หนึ่งแสน ใบนะครับ หนึ่งแสน ใบตกใบละล้านบาทก็คือ หนึ่งแสนล้านบาท พอ หนึ่งแสนล้านบาทแล้วยังไงล่ะครับ <laughs> เราก็ต้องมาดูว่าไอ้หนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยมันเทียบเท่ากับการลงทุนอะไรนะครับก็ถ้าเกิดเรามาคิดกันจริงๆแล้วอ่ะแสนล้านบาทใบหนึ่งอ่ะประมาณ สามหมื่นสามพัน เหรียญ สามหมื่นสามพัน เหรียญคูณ หนึ่งแสน อืมก็จะตกประมาณ สามพันสามร้อย ล้านเหรียญนะครับ สามพันสามร้อย ล้านเหรียญเทียบเท่ากับการสร้างโรงงาน Gigafactory หนึ่งโรงกว่าๆนะครับ Gigafactory เซี่ยงไฮ้เนี่ยมันมีข่าวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละที่ผมขึ้นมาเลยก็คือว่าโรงงาน Gigafactory เซี่ยงไฮ้เนี่ยใช้เงินลงทุนในการสร้างประมาณ ทู billion ดอลลาร์ก็คือ สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งการ์ด เอช หนึ่งร้อย ที่เข้ามาเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทละก็คือมากกว่า Gigafactory เซี่ยงไฮ้ไปประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งอันนี้ก็ตัวเลขดูง่ายๆนะครับ แต่อีลอนไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมด ดันมีข้อมูลบางส่วนที่หลุดมาด้วยว่าจากข้อมูลที่ที่ผมได้มาจากซอยเยอร์นะครับ ก็คือว่าจะมีการใช้ไฟในเฟสแรกทั้งหมด หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ แล้วก็ขึ้นไปถึง ห้าร้อย เมกะวัตต์ภายในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องเมกะวัตต์นี่แหละว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะคุยกันผมขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าการ์ดจอตัวหนึ่งมันกินไฟเท่าไหร่ เราจะได้รู้ไงว่าการ์ดประมวลผล เอ ไอ ตัวหนึ่งเนี่ยมันกินไฟเท่าไหร่ เราจะได้คำนวณถูกว่าไอ้หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์เนี่ยมันหายไปไหนบ้างนะครับ เริ่มง่ายๆเลยก็คือว่าการ์ด เอ ไอ เอช หนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งใบเนี่ยกินไฟประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์ เอช สองร้อย ก็กินไฟประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย วัตต์นะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลยนะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยจะมีใส่การ์ดได้ทั้งหมด แปด ใบด้วยกันนะครับ NVIDIA เอช หนึ่งร้อย เนี่ยได้ แปด ใบ หน้าตาก็จะเป็นแบบเป็นแผ่น แล้วก็จะมี tower ใส่อย่างนี้เลย ก็เราจะเห็นได้ว่าการกินไฟจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก กิโลวัตต์ หรือการชาร์จไฟ เอ ซี ใส่รถนี่แหละ ส่วนใหญ่ไฟ เอ ซี มันอยู่ หกจุดหก กิโลวัตต์เนาะ อันนี้ก็ ห้าจุดหก มันก็ใกล้เคียงละ เซิร์ฟเวอร์ rack ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะกินไฟประมาณ ห้าจุดหก กิโลวัตต์ หรือว่าประมาณ ห้าพันหกร้อย วัตต์นะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งมันจะมีการ์ด แปด ใบนะทดไว้ในใจก่อนนะครับผม การ์ดตัวหนึ่งกินไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งกินไฟ ห้าพันหกร้อย วัตต์นะครับ เอาสูตรมาตั้งจริงๆนะ ก็คือการ์ด เอช หนึ่งร้อย ทั้งหมดนะ หนึ่งแสน ใบ ที่อีลอนพูดไปว่า เอช หนึ่งร้อย เอช สองร้อย ประมาณ หนึ่งแสน ใบ หนึ่งแสน ใบคูณ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งแสน ใบคูณ เจ็ดร้อย วัตต์เนี่ย มันจะตกประมาณ เจ็ดสิบ เมกะวัตต์ เจ็ดสิบ เมกะวัตต์เนี่ย ลบ สามร้อยสามสิบ ไปนะ เพราะว่าเมื่อกี้ใน Twitter ของ Sawyer เขาบอกว่ามันมี หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ใช่ไหมลบ หนึ่งร้อยสามสิบ ไปก็จะเหลือประมาณ หกสิบ เมกะวัตต์ที่ใช้งาน แล้ว หกสิบ เมกะวัตต์มันไปไหนอ่ะ มันก็ไปอยู่ที่ ดี วัน ครับ อีลอนบอกว่าครึ่งหนึ่งของ Server Cortex อ่ะจะมี Exapod อยู่ด้วย Exapod ก็จะมี ดี วัน Chip ดี วัน Chip ก็คือเป็นชิปประมวลผล เอ ไอ ของ ดี วัน ใครที่สนใจเรื่อง ดี วัน Chip ผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ กับพี่ชัยนะครับ One เอ ไอ Day ไปดูได้ครับ คลิปนี้ครับผม หรือว่าจะเป็นโพสต์ ดี วัน Chip ที่ผมเคยทำไว้ใน Blink Drive นะครับผมก็ดูตรงโพสต์นี้ได้เลยสำหรับคนที่สนใจเรื่อง ดี วัน Chip ผมทำไว้ละเอียดมากนะครับ ไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันขอข้ามนะครับ แต่สำหรับคนที่สนใจไปดูได้นะครับ ทั้งคลิป เอ ไอ Day ที่เคยพูดกับพี่ชัยแล้วก็ ดี วัน Chip นะครับ เรามาเจาะลึกกันหน่อยละกัน เราทดไว้ในใจนะว่า เจ็ดสิบ เมกะวัตต์เนี่ยมันเป็นการ์ด เอช หนึ่งร้อย หนึ่งแสน ใบละก็ เจ็ดสิบ เมกะวัตต์ เรามาหาสูตรสมการดีกว่าว่า หกสิบ เมกะวัตต์เนี่ยจะได้ ดี วัน Chip กี่ตัวนะครับ โดยที่ว่า ดี วัน Chip มันมันจะเรียกว่า Tesla Dojo Type นะครับ Tesla Dojo Type เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นเวเฟอร์อย่างนี้เลย มันจะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่น buffer นะครับ แล้วก็มันมีทองแดงเรียงๆกันเป็นเป็นพอร์ตนะครับ ตอนนั้นเขาเรียก Training Type นะครับ คนที่เรียกก็ก็เห็นตรงนี้นะฮะ ก็เป็นลุงคนหนึ่งเขาที่เขาทำเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ เขาก็พูดว่าไอตัว Dojo Type เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยกินไฟทั้งหมด สิบห้า กิโลวัตต์ จะมี ดี วัน Chip ทั้งหมดอยู่ใน Dojo Type เนี่ยทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ จะเป็นแผ่นเนี่ยสิบสอง ตัว และ Exapod Exapod ก็คือตู้เซิร์ฟเวอร์ตู้หนึ่งเนี่ยที่มันหน้าตาอย่างเงี้ยแหละครับ Exapod หนึ่งตู้เนี่ยจะมี Dojo Type ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่นนี่คือมันเยอะมาก เดี๋ยวผมมาคุยกันว่ามันเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะว่า หนึ่ง แผ่นนะกินไฟ สิบห้า กิโลวัตต์ เท่ากับว่าคุณเอา เอ็ม จี สี่ สอง คันมาชาร์จพร้อมกันนะครับ กินไฟประมาณนั้นนะฮะ สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ เสียบชาร์จ เอ ซี สอง คันอะทิ้งไว้อะก็คือกินไฟประมาณนั้นนะแล้วคิดดูว่ามี หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น เอาง่ายๆแล้วกันผมตีเป็นตัวเลขให้เลยนะ คำนวณให้เรียบร้อยเลย หนึ่ง Exapod จะเก็บ Dojo Type ไว้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แผ่น มันจะเทียบเท่ากับการกินไฟ ห หนึ่งจุดแปด เมกะวัตต์ครับ เท่าเทียบเท่ากับการจ่ายไฟ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ทั้งหมด เจ็ด หัวจ่ายพร้อมกัน พร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมนะ Tesla Supercharger แปด หัวจ่ายที่คุณไปชาร์จอ่ะ มันเป็นหัวจ่ายแบบ Serial A Serial B นะ ถ้าเกิด Serial A มีการชาร์จ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แล้วอะรถคันต่อไปที่มาชาร์จอะจะไม่ได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เต็มนะครับ มันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยแหละ แต่มันจะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ เพราะว่ารวมกันแล้วอะไฟจะต้องไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลวัตต์อะครับ แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยไอ้หัวจ่ายคือการปล่อย หนึ่ง หนึ่งจุดแปด เมกะวัตต์นี่คือแบบปล่อยแรงมากอะเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องการกินไฟแล้ว เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าตู้ Exapod ที่มันมีไฟเหลือในในที่เขาบอกว่าใช้ไฟ หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ใช่ไหมและ หกสิบ เมกะวัตต์ไปไหน ก็ไปอยู่ในตู้ Exapod ทั้งหมด สามสิบสาม ตู้ไงครับ สามสิบสาม ตู้นี่มันมันมหาศาลมากนะ การกินไฟอ่ะการกินไฟ หกสิบ เมกะวัตต์นี่คือเกินกว่าห้างประเทศไทยไปแล้วอะครับเกือบจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วอ่ะคือการใช้ไฟต่อเนื่องนะไม่ใช่แบบไม่ใช่ unit การใช้ไฟนะ ถ้าเกิดผมพูดว่าเมกะวัตต์อาวอันนี้คือการ unit การใช้ไฟในแต่ละเดือนหรือแต่ละวันว่าไป แต่นี่คือการดึงไฟ หกสิบ เมกะวัตต์ หนึ่ง เมกะวัตต์เท่ากับเท่าไหร่ล่ะครับ ก็คือ หนึ่ง ล้านวัตต์นะครับ เราก็พูดกันเรียบร้อยแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไฟ คราวนี้มาเรื่องการประมวลผลหน่อยละกัน ขออภัยด้วยถ้าเกิดคลิปนี้มันลึกไป หรือมีข้อมูลบางส่วนที่ตกพร่อง ผมพยายามจะจูนให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดก็คือ ไม่ลึกเกินไป และไม่ตื้นเกินไป ถ้ามันตื้นเกินไปก็เท่ากับว่าเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยว่าโลกมันกำลังหมุนไปทางไหนใช่ไหมครับ ผมเอาเจ้าตรงกลางแล้วกันพยายามทำให้มันตรงกลางที่สุดนะครับ โอเค มาถึงในการประมวลผลแล้วกัน ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ การประมวลผลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยรู้ไหมว่า Tesla เนี่ยเคยเอาอังเดรคาปาตี้มาคุยในงาน ซี วี พี อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด งาน ซี วี พี อาร์ เป็นงานที่เป็นเกียรติยศของนักเรียนปอเอกมากๆเลยในสายของ Computer Vision นะครับ ซี วี พี อาร์ ย่อมาจากอะไรนะครับ ย่อมาจาก Conference Computer Vision and Pattern Recognition มันเป็นงานที่ทรงเกียรติของนักเรียนปอเอกที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Computer Vision มาก ๆ เลยว่าคุณจะได้ไปเหยียบงาน ซี วี พี อาร์ นี่คือแบบโหมันมันเท่มากเลยอะ Conference พวกเนี้ยมันเป็น Conference ที่เรียกได้ว่าเป็นใบเบิกทางที่จะทำให้เราได้ทำงานในอเมริกา คือบริษัทต่างๆจะมาจีบเรา เพราะว่าเป็นการที่เราไปเสนองานวิจัย แล้วงานวิจัยพวกเนี้ยมันเตะตา Investor หรือไม่ก็เป็นบริษัทต่างๆ ที่อย่างเช่น Facebook Google Amazon Spotify อะไรเงี้ยนะครับ สนใจงานของเราแล้วก็เอาเราไปทำงานด้วยนะครับ ก็เป็นการที่เรียกได้ว่าเป็นการที่ทรงเกียรติงานหนึ่งนะครับ ซี วี พี อาร์ ถือว่าเป็นจุดเกือบจะสูงสุดละ conference ของสาย Computer Vision นะครับ ก็เนี่ยแหละอังเดรคาวาตี้ก็ไปงาน ไปไปไป Zoom meeting ซี วี พี อาร์ ตอนนั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเนื่องจากมันเป็นโควิดเขาก็เลยทำเป็น virtual meeting ไปนะครับ กลับมาที่ภาพนี้เลยนะครับ ผมเป็นภาพที่ผมภูมิใจนำเสนอของอังเดรคาปาตี้มาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเป็นภาพที่มีเขียน title ว่า In-house Super Computer นะครับ ตัวภาพนี้เนี่ยเป็นภาพประวัติศาสตร์ของ Tesla เลยนะครับ Tesla เอาข้อมูลมาพูดใน ซี วี พี อาร์ จริง ๆ อ่ะ Tesla ไม่อยากจะเผยข้อมูลอะไรพวกนี้ออกไปแล้ว แต่อังเดรคาปาตี้อ่ะเป็นเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ที่ทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็เอาเรื่องพวกนี้มาคุย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Phantom Brake ก็มาคุยในงาน ซี วี พี อาร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Full Self Driving ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Occupancy Neural Network และรวมไปถึง In-house Super Computer วันนี้เราจะคุยแต่เรื่อง Hardware Super Computer ของ Tesla นะครับ ดังนั้นผมจะไม่คุยเรื่อง Occupancy Neural Network หรือว่าเกี่ยวกับพวก Deep Learning หรือ ซี เอ็น เอ็น ต่างๆ ที่ใช้ใน Computer Vision นะครับ มาในงานเนี่ยอังเดมีสไลด์สไลด์หนึ่งขึ้นมา โชว์ขึ้นมาเลย สไลด์นี้เขียนว่า In-house Super Computer และเขาก็พูดว่าเขาได้ทำการเทรน เอ ไอ แล้วนะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการ์ดเทรน เอ ไอ ทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ใบ ผมอึ้งสะดุ้งเลยแบบ โอ้โห มันมีการ์ด เอ หนึ่งร้อย อะ แปดสิบ กิกอะ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ใบอะ เอ หนึ่งร้อย สมัยก่อนนี่ใบละล้านนะครับ อ่า เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ประมาณใบละล้านนะครับ คือหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ หนึ่ง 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 node อะ เขาเรียกว่าหนึ่ง node เนี่ยหนึ่งตู้ rack เนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมด แปด ใบ มีทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้โห คืออึ้งในงานเลย อึ้งเลยแบบ เฮ้ย เทสลากำลังทำอะไร ตอนนั้น OpenAI ยังแบบก็ก็ก็ขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้โชว์แบบนี้ เพราะว่า OpenAI จะเป็นสาย แอล แอล เอ็ม นะฮะ ไม่ใช่เกี่ยวกับ Computer Vision ถ้าในสาย Computer Vision Tesla ถือว่ามาลึกมาก แล้วก็ในสายยิ่งเป็นสายรถยนต์นะ ไม่มีบริษัทรถยนต์ไหนบนโลกหรอกครับ ที่ลงทุนการ์ดเทรน เอ ไอ เยอะเท่า Tesla แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วยิ่งมาปีนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อังเดคาปาตี้พูดในงานว่าเราสามารถเทรน เอ ไอ ทางทาง Computer Vision นะ ได้ถึง หนึ่งจุดแปด exaflop แล้ว โอ้ ทุกคนในงานอึ้งมากเลยแบบโห หนึ่งจุดแปด exaflop เลยเหรอ มันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง flop กันทีหลังแล้วกัน แต่เป็นว่าคือการเทรน เอ ไอ ระดับ exaflop ได้อะมันจะต้องมี storage ที่สามารถรองรับการ transfer ข้อมูล คือการเคลื่อนเคลื่อนย้ายของข้อมูลอะได้เยอะมากๆ ซึ่งในงานอะอังเดคาปาตี้ก็พูดอีกว่าผมมี NVMe หนึ่ง petabyte หนึ่ง petabyte เท่ากับเท่าไหร่เหรอหนึ่ง petabyte เท่ากับ หนึ่งพัน เทราไบต์ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เทราไบต์แล้วมีทั้งหมด สิบ เพทาไบต์ NVMe นะครับ ก็คือไอ้ solid state เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นแท่งเนี่ย เออ NVMe อ่ะ สิบ เพทาไบต์ก็คือ หมื่น เทราไบต์อ่ะ หมื่น เทราไบต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันสะดุ้งเลยแบบวู้ในงานวู้สะดุ้งเลย แล้วก็สามารถ transfer rate ได้ที่ หนึ่งจุดหก เทราไบต์ per second นะครับ ก็คือต่อวินาทีเนี่ย transfer ข้อมูลได้ หนึ่งจุดหก เทราไบต์ซึ่งทุกคนก็ยังงงกันแบบ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมต้องการข้อมูลขนาดนั้น ด้วยความที่ว่าไอ้ เอ ไอ พวกนี้มันคุยกันตลอดเวลานะ มันก็จะคุยกันผ่าน node ไปมาเลยเขาก็เลยเอา hot type NVMe hot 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 tier hot tier NVMe ก็คือจะเป็นเป็น NVMe ที่มีการ transfer ข้อมูลที่สูงสุดในในในสมัยนั้นอะมาต่อเรียงเรียงกัน แล้วก็วิ่ง parallel ทำอะไรก็ตามอะเพื่อให้สามารถ support สนับสนุนข้อมูล Data ในการเทรน เอ ไอ ได้นะครับ บอกนะครับว่า Full Self Driving หรือ Autopilot Autopilot ที่คุณใช้อยู่ในไทยอ่ะก็คือการเทรนอ่ะจากการ์ดจอการ์ดเทรน เอ ไอ อ่ะ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ใบนะ สมัยก่อนของ เอ หนึ่งร้อย นะแล้วคุณทดไว้ในใจนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ การ์ด เอช หนึ่งร้อย หนึ่งแสน ใบ แต่ก่อนที่เราจะไปเราต้อง convert ค่าก่อน เอ หนึ่งร้อย อ่ะหนึ่ง ห้าพัน ใบอ่ะไม่ได้แปลว่ามันจะเทียบเท่ากับ เอช หนึ่งร้อย ห้าพัน ใบนะ อย่าอย่าอย่าสับสนนะครับ เอ หนึ่งร้อย ห้าพัน ใบ ถ้าเกิดเราเทียบกันในส่วนของ เอฟ พี นะครับ เราขึ้นตารางมาตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมี จี พี ยู โมเดลแล้วก็ เอฟ พี ต่างๆ ในตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิด A เอ หนึ่งร้อย เนี่ยมันจะไม่มี เอฟ พี แปด ซึ่ง เอฟ พี แปด เนี่ยถูกพัฒนาแล้วก็นำมาใช้ใน เอช หนึ่งร้อย แล้วก็ เอช สองร้อย แล้วก็ บี สองร้อย Blackwell ด้วยนะที่กำลังจะขึ้นมา เอาเป็นว่าง่ายๆแล้วกัน ในเมื่อมันไม่มี ผมก็จะพยายามเปรียบเทียบในส่วนที่มันมีก็คือ เอฟ พี สามสิบสอง Performance นะครับ อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งงงนะครับว่าไอ้พวกนี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายต้องมา Blink Drive แล้วต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับว่า FP คืออะไร ไอ้พวกตัวเลขพวกนี้คืออะไรนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยครับผม เอฟ พี สามสิบสอง ก็คือ Single Precision FP เนี่ยย่อมาจาก floating point นะครับอ่าสามสิบสอง ก็คือ สามสิบสอง บิต พูดง่ายๆเลยนะ อธิบายง่ายๆเลยในในส่วนของ เอฟ พี สามสิบสอง ตอนตัวแรก ผมจะพยายามอธิบายให้มันเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุด เอฟ พี สามสิบสอง เนี่ยจะเอามาใช้ train ในพวก general computing ก็พวก gaming อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี่ยมันจะค่อนข้างได้ precision สูง เพราะว่ามันจะความละเอียดสูงมากในการ train ของมันอ่ะมันจะมันจะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการละเอียดสูง ผมจะไม่เจาะลึกทุกตัวแล้วกันตัว FP นะครับ ผมจะเอาตัวที่ อ่าเป็นตัวเลขแล้วกัน เอาง่ายๆคือ เอฟ พี สามสิบสอง เนี่ยก็ยกตัวอย่างตัวแรกก่อนนะ FP ก็คือย่อย่อมาจาก floating point นะครับ แล้วก็ สามสิบสอง ย่อมาจาก สามสิบสอง บิตเนาะ แล้วก็การใช้ตัวเลขตามหลังเนี่ยก็คือบิตยิ่งเยอะก็ความละเอียดในการที่ประมวลผล high high resolution detail อะค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดใช้ในพวกแบบว่าวิทยาศาสตร์ อันเนี้ยต้องใช้ความละเอียดสูง ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์หามะเร็งในร่างกาย มันจะต้องใช้ความละเอียดสูงในการประมวลผลในพิกเซลในในในกรอบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย FP ที่เยอะที่สุดในตัวนี้คือ FP หกสิบสี่ FP หกสิบสี่ ผมพยายามจะเปรียบเทียบให้มันเป็นภาษาบ้านๆแล้วกัน เอาเป็นภาษากล้องไหมก็คือ FP หกสิบสี่ จะเทียบเท่า full frame camera ก็คือพวก ซี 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 ดี อ่ะที่มันเป็น full frame อ่ะที่มันรับภาพได้ใหญ่ๆนะครับ ก็คือจะรับภาพได้ใหญ่มาก ถัดมาก็คือ เอฟ พี สามสิบสอง ถ้าเราเทียบกันแล้วอ่ะก็คือจะเป็น general computing แล้วว่า gaming แล้วก็คือจะแบบใช้งานทั่วไปเล่นเกม หรือว่า train เอ ไอ พวกเนี้ยก็จะเป็น เอ พี เอส crop camera เราขึ้นตัว full frame เอ พี เอส crop ขึ้นมาเลยแล้วกัน มันจะได้เห็นภาพง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ เอฟ พี สิบหก นะครับ half precision ตัวเนี้ยมันจะเทียบเท่ากับ compact camera ก็คือตัว ซี ซี ดี มันก็จะเล็กลงใช่ไหม แล้วก็ เอฟ พี แปด ก็คือ ซี ซี ที วี camera ตัวเนี้ย resolution จะต่ำมาก ซึ่งการ์ดสมัยใหม่อ่ะมันจะมีตัว เอฟ พี แปด ขึ้นมา เพราะว่ามันจะเอามาใช้ train เอ ไอ อ่ะใน task เฉพาะกิจ อย่างเช่น ต้องการการประมวลผลเร็วแต่ค่าความละเอียดต่ำอารมณ์เหมือนกับถ้าเรามองภาพเรามองเร็วๆ แล้วก็รีบไปเลยอ่ะเออคือลวกๆอ่ะคือยิ่งตัวเลขเยอะความละเอียดก็จะต่ำความเร็วก็จะได้ต่อ batch นะครับต่อ batch นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าพอ เอฟ พี แปด เข้ามาเนี่ยมันมันไปเหมาะเจาะกับการใช้งานของ Full Self Driving พอดี เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความละเอียดต่ำทุกภาพใช่ไหมเราไม่ต้องการแบบต้องเห็นว่าไฟหน้ารถนั้นยี่ห้ออะไร เราไม่จำเป็นต้องเห็นไฟท้ายรถเขาว่ายี่ห้ออะไร เราแค่อยากจะรู้ว่านั่นคือไฟเบรกใช่ไหมอันนี้คือไฟแดงใช่ไหมอันนี้คือคนข้ามถนนใช่ไหมแค่นั้นเองเราคือเราต้องการความละเอียดแบบเอาให้มันพอได้พอละพอเห็นนะอารมณ์เหมือนกับถ้าถอดแว่นก็แบบเออมันมันเห็นลางๆก็พอแล้วนะว่านั่นคือไฟแดงจบละแล้วเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่น เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่สมาธิเข้าไปอย่างทุกอย่างในพิกเซลนะครับอ่ะก็มี เอฟ พี แปด ขึ้นมา โดย เอฟ พี แปด นี่ train กันระดับ สองพัน สองพันห้าร้อย เลยนะใน table ตัวนี้ที่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับพอเราเห็นตัว FP เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็จะย้อนกลับมาว่า พอเราจะเปรียบเทียบ เอ หนึ่งร้อย กับ เอช หนึ่งร้อย เนี่ยเราเปรียบเทียบเอา เอฟ พี แปด มันเปรียบเทียบไม่ได้เนาะเราก็เอา เอฟ พี สามสิบสอง แล้วกันที่เป็นค่ามาตรฐาน เอฟ พี สามสิบสอง ของ เอ หนึ่งร้อย เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ เอช หนึ่งร้อย อยู่ที่ ห หกสิบ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าการ train เอช หนึ่งร้อย หนึ่งใบอะเทียบเท่ากับ เอ หนึ่งร้อย สาม ใบ อันนี้เทียบกันแบบกำปั้นทุบดินนะ แต่คือจริงๆ เดี๋ยวคนที่เขารู้เรื่องคอมพิวเตอร์มามาดูวิดีโอนี้เขาก็จะแบบ เฮ้ย มึงเทียบอย่างนั้นไม่ได้นะ เอาผมว่าเอาผมเทียบแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วกัน อย่าเพิ่งดีเบตกับผมเลย ถ้าเกิดดีเบตกับผมเดี๋ยวเราสร้างกระทู้ขึ้นมาคุยกันต่อนะครับ ก็เทียบกันอย่างนี้แล้วกัน คือจะไปเทียบ เอฟ พี สามสิบสอง นะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราจะเอาการ์ดที่เคย train กันมา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ใบของ เอ หนึ่งร้อย เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะเทียบเท่ากับ เอช หนึ่งร้อย วันนี้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ใบ คือหายไป สาม เท่าอะครับ พอมันหายไป สาม เท่ามันเกิดอะไรขึ้น การประมวลผลทุกอย่างอะมันก็ช้าลง สาม เท่า ถ้าเราตีกันแบบกำปั้นทุบดินนะใช้ เอฟ พี สามสิบสอง เหมือนกัน กลายเป็นว่า Tesla Autopilot ที่คุณใช้อะถ้าเทียบเท่ากับการ์ด เอช หนึ่งร้อย อะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ใบเอง ดีไม่ดีน้อยกว่านั้นด้วย เพราะว่าตอนนี้ใช้ เอฟ พี แปด แล้วนะครับ พอมันเป็นอย่างนี้มันเห็นภาพอะไรเหรอ Autopilot เอยการพัฒนาทุกอย่างเอยที่ที่ทำกันมา มันช้ากว่าเดิม มันห่างจากวันเนี้ยมันห่างจากคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ในวันเนี้ยประมาณ ร้อย เท่าอะครับ ผมตีภาพรวมๆเลยทำไมผมถึงกล้าบอกว่า ร้อย เท่า เพราะว่า เอช หนึ่งร้อย มี หนึ่งแสน ใบใช่ไหมอย่าลืมนะครับ เรามี Exaport อีก สามสิบสาม ตู้นะครับ แล้ว หนึ่ง ตู้เนี่ยประมวลผลอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง exaflop นะครับ คือมันเยอะมากอะหนึ่ง exaflop หนึ่ง exaflop เท่ากับ หนึ่ง ล้าน teraflop อะครับ คือมันเทียบกันไม่ได้เลย ถ้าเกิดจะมาเทียบกับการ์ด เอ หนึ่งร้อย อะแถมเนื้อที่ก็ทำได้เล็กกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นเลยกลายเป็นว่าการประมวลผลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะถ้าเทียบกับวันปี สองพันยี่สิบสี่อะถ้าผมตีตัวเลขคร่าวๆนะครับ เฉพาะ เอช หนึ่งร้อย อย่างเดียวก็ร้อยเท่าแล้วอะถ้าไปทาง ดี วัน chip ด้วย อย่างต่ำก็ สองร้อย เท่า เพราะดังนั้นแล้วอะ เอ ไอ หลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปอะมันจะฉลาดแบบ <laughs> คือ Full Self Driving มันจะฉลาดกว่าวันเนี้ยที่ใช้ วี สิบสอง นี่ใช้การ์ด เอช หนึ่งร้อย แค่หมื่นใบเองนะครับ คือยังฉลาดแบบที่ผมไปขับกับพี่วิวอะขึ้น footage ขับกับพี่วิวมาเลย เนี่ยยังฉลาดแบบเลี้ยวซ้ายเองเลี้ยวขวาเองหลบรถเองได้เลยอะเรายังไม่อยากคิดถึงเลยว่าพอมันเป็น หนึ่งแสน ใบความฉลาดมันจะขนาดไหนนะครับ แถมยังมีกล้องรอบคันอีกใช่ไหมมันเหมือนกับมันมีคนประจำทุกทิศทางของรถอะเพื่อจะนั่งดูว่ามีobject อะไรเข้ามาใกล้รถ หรือว่าเราจะต้องตัดสินใจยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราคงมาดูกันในฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ ประมาณปีหน้าเนี่ยแหละ คงจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ประเทศ เพราะว่าอีลอนก็บอกเองบอกว่าจะพยายามขึ้น Full Self Driving ในต่างประเทศให้ได้ รวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะฮะ อันนี้ก็สรุปกันคร่าว ๆ ง่าย ๆ เรื่องการประมวลผลว่า เอ หนึ่งร้อย ห้าพัน ใบในวันนู้น กลายมาเป็น เอช หนึ่งร้อย หนึ่งแสน ใบในวันนี้นะครับ แสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรแหละ มีการทดสอบ มีการทดลองแล้วผลลัพธ์ที่มันได้ เขาก็มาเปรียบเทียบแล้วก็คิดว่าลงทุนต่อดีไหม คือถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะฝรั่งมันไม่ลงทุนต่อนะครับ นี่ผมก็อยากจะบอก คือนี่เป็นบริษัทระดับโลกนะเทสลาเนี่ยรวยติดอันดับ top three ของโลก ดังนั้นเนี่ยการลงทุนแต่ละอย่างจะต้องมีสติสัมปชัญญะนิดนึงอะฮะไม่ใช่ลงทุนไปมั่วแบบเทคโนโลยีที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือไฮโดรเจน คือถ้าเกิดเขามองว่ามันมันยากมากที่จะทำแก้ปัญหาให้มันได้ได้ได้ใช้งานจริงๆอ่ะเขาคงไม่ลงทุนหนักขนาดนั้นหรอก นี่ลงทุนหนักมากอ่ะ เอช หนึ่งร้อย อย่างเดียวก็แค่ครึ่งเดียวของส่วนของโปรเจกต์ Tesla Cortex นะครับก็เทียบเท่ากับ Gigafactory หนึ่งโรงกว่าแล้วอ่ะนี่ยังไม่รวม ดี วัน Chip นะเพราะเขาไม่บอกราคาเนื่องจากมันไม่ใช่สินค้าที่ผลิตมาเพื่อขายทุกคน มันผลิตมาเพื่อขายเทสลาคนเดียวเขาเลยบอกไม่จำเป็นต้องบอกราคาก็ได้ เพราะเขาซื้อติดต่อ ที เอส เอ็ม ซี ให้ทำชิปให้เนาะประมาณนี้นะครับ